ทำไมโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจึงทำให้สถิติการเสียชีวิตของคนเพิ่มขึ้นเป็นอันดับสามทั่วโลก แสดงว่าโรคนี้น่ากลัวจริงไหมคะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้ก็จะมา อธิบายนะคะ เกี่ยวกับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ Chronic Obstructive Pulmonary Disease หรือที่รู้จักกัน ซี โอ พี ดี นะคะ ตัวย่อ โรคตัวนี้นะคะ เป็นโรคของระบบทางเดินหายใจนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปกป้องตนเองไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจรอยโรคนะคะ เราก็จะเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ปกป้องกันได้ ช่วงนี้นะคะ มีอุบัติการณ์ของการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเกิดมลภาวะที่ไม่ค่อยดีนะคะ มี การเกิดฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็มีค่านะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมากขึ้นนะคะ ทำให้ปอดเนี่ยรับเกี่ยวกับมลภาวะเกี่ยวกับ สิ่งแปลกปลอมที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศไม่ค่อยได้นะคะ เลยทำให้เกิดภาวะนี้แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้น แต่อาชีพที่แต่ละคนทำก็เป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี คือโรคปอดชนิดเรื้อรังที่ผู้ป่วยจะมีพยาธิสภาพของถุงลมที่พองแล้วก็หลอดลมอักเสบเรื้อรังร่วมกันนะคะ อาชีพที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังได้แก่อาชีพเหมืองแร่ โรงงานทอฝ้าย โรงงานทำซิลิก้า ซึ่งพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรงงานซิลิก้ามีถึงร้อยละห้า นะคะ แล้วก็ ร้อยละห้าสิบเก้าเนี่ยก็เสียชีวิต จากการที่ว่าทำโรงงานซิลิก้าแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยนะคะ ส่วนอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่เพียงอย่างเดียว และอาชีพทำโรงสีข้าวนะคะ ฝุ่นละอองเล็กๆนี่แหละค่ะที่เป็นปัญหานะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ปีคศสองพันสิบสอง มียอดผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี เนี่ยนะคะ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนหรือเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกนะคะ ถือว่าสถิติจากการเสียชีวิตตัวนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสามนะคะของการเสียชีวิต อันนี้เป็นตัวเลขที่ นำมาแสดงให้เห็นนะคะ ปัจจุบันนี้มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ สาเหตุนะคะ เนื่องมาจากการสูบบุหรี่นะคะ เป็นอันดับแรก อันดับสองก็คือจากมลภาวะที่เกิดขึ้นในอากาศนะคะ ก็เป็นตัวทำให้ร่างกายของเรานะคะ พอหายใจเข้าไปก็มีปัญหานะคะ เข้าไปอุดตันนะคะ เกิดปอดอักเสบได้นะคะ เพราะว่าพอมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ร่างกายก็ต้องหลั่งสารที่ต่อต้านนะคะ สิ่งแปลกปลอมต่างๆ ก็เกิดเยื่อเมือกนะคะ แล้วทำให้ปอดเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าปอดทำงานไม่ดีหรือศักยภาพภูมิต้านทานของเราไม่เต็มที่นะคะ สาเหตุพบบ่อยมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ สูบบุหรี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สูบบุหรี่จะเป็น ซี โอ พี ดี นะคะ มลพิษทางอากาศแล้วก็พันธุกรรม โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยจะมีอาการก็คือเหนื่อยไอแล้วก็มีเสมหะนะคะ ที่พบบ่อยเลยนะคะ หายใจก็เหนื่อยแล้วก็ไอแล้วก็มีเสมหะนะคะ การวินิจฉัยโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังนะคะ ก็คือเขาจะพิจารณาในผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ที่มีอาการเหนื่อยแล้วก็ไอเรื้อรัง มีเสมหะและเป็นไข้หวัดบ่อยนะคะ จากการวินิจฉัยตัวแรกก็จะมีการสอบถามประวัติการสัมผัสนะคะ หรือปัจจัยเสี่ยงของโรครวมทั้งอาชีพด้วย แล้วก็มีการตรวจสมรรถภาพของปอดนะคะ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยการตรวจสมรรถภาพของปอดก็คือการวัดปริมาณการอุดกั้นของระบบทางเดินหายใจในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ เปรียบเทียบกับการดำเนินการหลังจากใช้ยาขยายหลอดลมนะคะ เพื่อจะให้เป็นยาที่ช่วยเปิดทางเดินหายใจนั่นเองนะคะ การรักษาโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังนะคะ แบ่งเป็นการรักษาโดยใช้ยา แล้วก็แบบไม่ใช้ยานะคะ การรักษาโดยใช้ยามีจุดประสงค์เพื่อบรรเทาอาการนะคะ แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตลดการกำเริบของของโรคนะคะ แบบเฉียบพลัน แล้วก็ชะลอการดำเนินของโรคไปนะคะ ยาหลักที่ใช้เขาจะใช้ยาขยายหลอดลม และส่วนใหญ่มักใช้ในลักษณะของสูตร สูตรพ่นนะคะ ก็คือพ่นแล้วก็สูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ยาประเภทเม็ดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามีผลข้างเคียงมากกว่านะคะ แล้วก็มีการใช้ยาต้านการอักเสบแล้วก็บรรเทาอาการตามอาการนะคะ เช่นอาการไอหรือยาขับเสมหะนั่นเองนะคะ การรักษาโดยไม่ใช้ยาก็คือก็ต้องงดสูบบุหรี่อันดับแรกก่อนนะคะ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง นะคะ แล้วก็หนี จากที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทหรือมีฝุ่นละอองนะคะ หรือเปลี่ยนอาชีพนะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เป็นการรักษาโดยไม่ใช้ยา การออกกำลังกายฟื้นฟูสมรรถภาพของปอดนะคะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงนะคะ ถ้าภาวะออกซิเจนต่ำอาจจะต้องให้ออกซิเจนระยะยาวนะคะ อาจจะให้เป็นแบบ เสียบจมูกเขาเรียกแคนนูล่านะคะ แนวทางการรักษาประกอบไปด้วยการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ การให้ยาขยายหลอดลมนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบ แบบเม็ดแล้วก็แบบพ่นนะคะ การให้ยาลดการอักเสบในกลุ่มสเตียรอยด์ การให้ออกซิเจน การทำกายภาพบำบัด การผ่าตัดของปอดนะคะ ที่มีการโป่งพองมากเกินไปนะคะ สำหรับมาตรการที่จะลดการเสียชีวิตอันดับหนึ่งก็คือการต้องหยุดสูบบุหรี่ นะคะ แล้วก็พยายามให้ออกซิเจนเสริมนะคะ เพราะว่าการหยุดสูบบุหรี่นั้นสามารถลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใครจะไม่หยุดสูบล่ะคะ จึงอยากรณรงค์นะคะว่าการสูบบุหรี่ไม่มีประโยชน์ และแถมคนข้างเคียงยังได้รับควันพิษนี้ไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ต้องระวังนะคะ การป้องกันโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง หรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ ก็มีการงดและหลีกเลี่ยงการสัมผัสควันบุหรี่หรือมลพิษทางอากาศนะคะ ก็ให้มีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีปีละหนึ่งครั้ง ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อปอดบวมนะคะ แก่ผู้ที่มีโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี นั่นเองนะคะ ช่วยลดการกำเริบของโรค การต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ย ลดปริมาณการสูบบุหรี่ลงไปเรื่อยๆจนถึงหยุดได้ยิ่งดีนะคะ ลดการสัมผัสสภาพแวดล้อมที่มีมลภาวะที่เป็นพิษนะคะ แล้วก็พยายามปรับปรุงคุณภาพของอากาศทั้งภายในและภายนอกที่สามารถ ดูแลแล้วก็ปฏิบัติการได้นะคะ การหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วินาทีนี้จะเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะคะ เพราะโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังหรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ เป็นโรคที่มีการห้ามสูบบุหรี่นะคะ ในที่สาธารณะและสถานที่ทำงาน แล้วก็ลดการสัมผัส ควันหรือกลิ่นของบุหรี่จากผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่สูบนั่นเองนะคะ ในกลุ่มผู้สูบบุหรี่เนี่ยการหยุดสูบบุหรี่เป็นมาตรการเดียวเท่านั้นที่จะชะลอการทรุดลงของโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังนะคะ แม้ว่า จะเป็นระยะท้ายๆของโรคก็ตามนะคะ การหยุดสูบบุหรี่เนี่ยจะลดอัตราการแย่ลงในการทำงานของปอด แล้วก็ชะลอความเสื่อมของปอดได้ แล้วก็ชะลอความการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพได้อีกด้วยนะคะ การหยุดสูบบุหรี่ที่เริ่มจากการตัดสินใจหยุดสูบนั้นนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จถ้ามีความตั้งใจจริงๆถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ต้องใช้ความพยายามเพราะมันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้เราต้องให้กำลังใจในฐานะที่เราเป็นคนที่อยู่เคียงข้างนะคะ กลุ่มบุคคลที่สูบบุหรี่นะคะ ถ้าเขารักเขาตั้งใจจริงๆเขาก็หยุดได้นะคะ วิธีการกินอาหารที่ช่วยให้การหายใจดีขึ้นก็คือกินอาหารที่มีให้พลังงานสูงในตอนเช้า อาหารโปรตีนที่มีพลังงานสูงเส้นใยสูงเกลือแร่นะคะ แล้วก็ควรกินอาหารเป็น ซอยย่อยออกไปจากสามมื้อใหญ่ อาจจะเป็นหกมื้อเล็กแทนเพื่อไม่ให้เหนื่อยง่ายขณะกินอาหารนะคะ แล้วก็ควรเสิร์ฟอาหารหวานหลังกินอาหารไป หลังกินอาหารมื้อใหญ่ไปนะคะ สักสามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็หลักการต่อมาก็คืออยากให้เคี้ยวช้าๆ เพราะการเคี้ยวช้าๆอย่างละเอียดเนี่ยจะทำให้อากาศเนี่ยไม่กลืนเข้าไปขณะที่รับประทานอาหารหรือเคี้ยวอาหารนะคะ เลือกกินอาหารที่เคี้ยวง่ายๆ จำกัดกลุ่มเกลือ เพราะเกลือเนี่ยทำให้ร่างกายบวมน้ำและหายใจเหนื่อยขึ้น กินอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีเพื่อเสริมกระดูก แล้วก็เลี่ยงอาหารที่ผลิตแก๊สมาก เพราะจะทำให้ท้องตึงหายใจลำบาก เช่นกลุ่มบรอกโคลีกะหล่ำปีถั่วข้าวโพด แตงกวาแตงโมนะคะ หอมหัวใหญ่ หัวหอมแล้วก็แอปเปิลดิบ อาหารทอดแล้วก็น้ำอัดลมนะคะ เพราะกลุ่มนี้มีแก๊สมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ พอมีแก๊สในทางเดินอาหารมากขึ้นก็กดเบียดการทำงานของปอดนะคะทำให้ปอดหายใจเข้าไม่เต็มที่ เขาบอกว่ากินในท่านั่งนะคะ เพื่อให้ปอดทำงานได้ดี หมายความว่ากลุ่มที่ไม่ค่อยสบายเนี่ยเราอาจจะต้องไขเตียงขึ้นเป็นท่านั่งหัวสูงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำหลังกินเสร็จนะคะ แล้วก็ไม่ควรดื่มน้ำบ่อยระหว่างกินอาหาร เพราะจะอิ่มเร็ว การดื่มน้ำมากๆระหว่างวันจะช่วยทำให้เสมหะเนี่ยไอออกง่ายขึ้น ป้องกันภาวะขาดน้ำได้ด้วยนะคะ มีการสูดดมออกซิเจนในขณะกินอาหารได้ เพราะบางท่านทานอาหารไปเนี่ยจะเมื่อยนะคะ เพราะการกินอาหารและย่อยอาหารล้วนต้องใช้ออกซิเจนทั้งนั้นนะคะจำกัดการกินอาหารที่มีคาเฟอีน เพราะคาเฟอีนรบกวนการดูดซึมยาบางชนิด และทำให้ใจสั่นนะคะ ก็ยิ่งทำให้คนไข้เมื่อยมากขึ้น พักผ่อนหลังกินอาหารเสร็จนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันที่คนไข้ กลุ่ม ซี โอ พี ดี ต้องดูแลตัวเองนะคะ ผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือกลุ่มหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง กลุ่มนี้ควรเลี่ยงอาหารอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือไนเตรต ไนเตรตเนี่ยอาจทำให้อาการของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยแย่ลงนะคะ กลุ่มเบคอน ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปทุกอย่าง แฮม นะคะ ฮอทดอก ล้วนแต่มีไนเตรตทั้งนั้นนะคะ ควรหลีกเลี่ยง แล้วก็รับประทานเกลือเนี่ยนะคะ ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายบวม เพราะมีการกักเก็บน้ำมาก ทำให้ปอดได้รับแรงกดดัน แล้วก็ยากต่อการหายใจ ผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยสามารถเพิ่มนะคะ สารคัดหลั่งในร่างกายได้ เช่นทำให้น้ำมูกมากขึ้น เสมหะเหนียวข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าในนมเนี่ยมีคาซูมอร์ฟีนนะคะ ซึ่งทำให้ เยื่อเมือกเนี่ยมีการหลั่งออกมามากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ ผักบางชนิดทำให้หายใจลำบากยิ่งขึ้นควรหลีกเลี่ยง เช่นบรอกโคลีกระหล่ำดอกกระหล่ำดาวนะคะ หัวไชเท้า กลุ่มที่มีไฟเบอร์สูง แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือผักชนิดนี้อาจจะทำให้เกิดแก๊ส ในในทางเดินอาหารและเกิดภาวะท้องอืดนะคะ ไปกดการทำงานของปอดได้นะคะทำให้พื้นที่ปอดเนี่ยเหลือน้อยลงนะคะ เราก็จะหายใจลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ ซัลไฟต์ในกุ้งทำให้หายใจแคบลงก็คือซัลไฟต์เนี่ยทำให้ระดับการหายใจของผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหานะคะ ก็คือจะหายใจเร็วตื้นขึ้น ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงการรับประทานกุ้ง นะคะ เพราะสัตว์น้ำที่มีเปลือกเนี่ยมักจะมีปัญหาประจำ บางครั้งยาบางผลไม้บางตัวหรือพืชผักบางชนิดนะคะ หรืออาหารบางอย่างก็มีซัลไฟต์เช่น มันฝรั่งเบียร์ไวน์นะคะ ก็ยาบางชนิดก็มีซัลไฟต์ด้วยก็ให้สอบถามแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาหารประเภททอดค่ะ ทอดเนี่ยทำให้ยากต่อการหายใจ เพราะอาหารทอดเนี่ยมักจะทำให้เกิดแก๊ส ลำไส้ต้องบีบตัวหนักขึ้นนะคะ เพื่อย่อยอาหารกลุ่มทอดทอดมันๆเนี่ยแหละนะคะทำให้เกิดภาวะท้องอืดไปดันกล้ามเนื้อกระบังลม แล้วก็ทำให้การขยายตัวของปอดโดนเบียดนะคะ ซึ่งไม่ดีต่อผู้ป่วย โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเป็นอย่างมากนะคะ อาหารที่ทำให้กรดไหลย้อนในอาการของกลุ่มโรคปอดเรื้อรังเนี่ยก็คือว่าจะเป็นกลุ่มวิตามินซีสูงนะคะ จะมีกรดสูงเนี่ย ก็จะทำให้มีการกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ไม่ควรรับประทานมากนักนะคะ เพราะว่ากรดวิตามินซีเนี่ย จะ ไปกระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะมีรสเปรี้ยวเยื่อบุต่างๆจึงมีการคัดหลั่งมากขึ้น คราวนี้มาดูอาหาร อาหารที่จะทำให้ปอดเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้น หรือเขาเรียกว่าอาหารบำรุงปอดนะคะ ถ้ากินเป็นประจำจะมีผลดีช่วยฟื้นปอดเราได้ ก็คือมีหนึ่งขิง ขิงต้านการอักเสบอยู่แล้วนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะ ในร่างกาย พริกหวานมีวิตามินซีสูงปกป้องภูมิคุ้มกันทำให้ทำงานได้ปกติขึ้น แอปเปิลมีใยอาหารมีวิตามินซีและมีสารต้านอนุมูลอิสระ ฟักทองมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงปอดโดยเฉพาะแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีน ลูทีน และซีซามินนะคะ ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ช่วยให้การทำงานของปอดดีขึ้นนะคะ ตามงานวิจัยนะคะ บริโภคขมิ้นชันไปแล้วก็ จะทำให้ปอดชุ่มชื้น แล้วก็ฟื้นฟูศักยภาพในการขยายตัวดีขึ้นนะคะ มะเขือเทศมีสารไลโคปินนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่จะช่วยลดการอักเสบ ช่วย ทำให้ทางเดินหายใจของผู้ป่วยโรคหอบหืดเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้การทำงานของปอด โดยเฉพาะปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยดีขึ้นนะคะ ธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือขัดสีน้อย ก็กลุ่มพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวบาเร่ข้าวฟ่างนะคะ คือกลุ่มนี้จะมีเส้นใยที่ค่อนข้างสูง อุดมไปด้วยวิตามินอ ี ซีเลเนียม แล้วก็กรดไขมันจำเป็นที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ลำดับที่แปดก็คือน้ำมันมะกอกเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระที่ดีเพราะมีสาร โพลีฟีนอลแล้วก็วิตามินอ ีนะคะ ช่วยช่วยปกป้องการ ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้นะคะ ลำดับที่เก้าคือหอยนางรมนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่จะเป็นต่อสุขภาพปอดนะคะ เช่นมีสังกะสี ซีเลเนียม วิตามิน บี แล้วก็ทองแดงนะคะ ลำดับที่สิบก็คือเป็นกลุ่มตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ที่มีฟลาโวนอยด์นะคะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะยังมีสารที่เรียกว่าเอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะคะ ถ้า ที่กล่าวมาแล้วทั้งสิบอย่างเนี่ย ให้กินเป็นประจำนะคะ ทั้งผักผลไม้เนี่ยนะคะ ก็คือกินเพื่อเสริมภูมิต้านทานฟื้นฟูปอดนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นผักผลไม้ที่แนะนำวันละอย่างน้อยก็สี่ขีดนะคะ แบ่งทำสุกสามมื้อนะคะ มื้อละประมาณสักสองทัพพีนะคะ แล้วก็รับประทานผลไม้ตามฤดูกาล สามถึงห้า ส่วนจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคปอดได้ นะคะ เพราะว่าผักและผลไม้เนี่ยที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ โดยเฉพาะวิตามิน A C D สังกะสี ซีลีเนียม ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะ ช่วยกำจัดเชื้อโรคได้เนี่ย มันมีคุณค่ามากนะคะ ถ้าเรารู้จักรับประทานนะคะ เพราะว่าในผักผลไม้เนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ที่ช่วยกำจัดหรือต้านสารอนุมูลอิสระ ไม่พอแล้วยังทำให้เซลล์ปอดเนี่ยไม่ถูกทำลายเร็วด้วยนะคะ ดังนั้นทุกท่านจึงต้องทำความเข้าใจนะคะว่าคนปกติรับประทานผักผลไม้ที่แนะนำเมื่อกี้สิบอย่างนะคะ สิบอย่างได้ แต่ถ้าคนเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วก็จำกัดอาหารบางประเภทที่ย่อยยากและทำให้เกิดแก๊สลงนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้คนไข้เหนื่อยหอบง่ายขึ้น เพราะว่าเหมือนปอดเรานะคะ อยู่สองข้าง ถ้ากระบังลมนะคะ มีอาหารที่ย่อยแล้วยากนะคะ กลุ่มของทอดของมันแล้วมีแก๊สมากขึ้นก็จะไปดันพื้นที่ปอดให้เหลือน้อยลง เราก็จะเหนื่อยหอบมากขึ้น นะคะ แล้วก็ ทำให้มีปัญหาต่างๆตามมานะคะ ก็คือต้องหายใจเร็วขึ้นใช้พลังงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นการทำความเข้าใจนะคะ เรื่องโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ อาจจะเรียกเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ โรค ถุงลมโป่งพองได้หมดนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ ซี โอ พี ดี ทั้งหมดนะคะ หลักการก็คือว่าถ้าเรารู้เท่าทันโรคนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ เกี่ยวกับปอดเนี่ยนะคะ เหมือนโควิดมาเนี่ยมันก็ทำลายปอดเรานะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราทานอาหารประเภทไหนแล้วปอดเราดีขึ้น เราอาจจะเอาข้อมูลจากเรื่องตัวนี้ไป ไปกระตุ้นภูมิต้านทานตัวเองนะคะ โดยการรับประทานผักผลไม้ที่หมอปอแนะนำไปในคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งสิบอย่างเนี่ยเพื่อจะช่วยฟื้นปอดให้เตรียมรับกับโควิดที่อาจจะมาแรงขึ้นกลายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ที่ทำลายปอดมากขึ้น ปกป้องตัวเองกันค่ะ ทำอาหารให้เป็นยาแล้วก็ดูแลตัวเอง ทุกท่านก็จะประหยัดเงินค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำมาหากินที่จะต้อง ล้มป่วยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลหรือหยุดงานต่อไปนะคะ หมออยาก หมออยากปกป้องทุกท่านไว้ก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ทำ ทำวันละนิดนะคะ หมอก็ส่งเสริมความรู้ไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรื่องโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากติดตามนะคะ Facebook ดรวริศราดาวันนะคะ YouTube ก็ Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอด นะคะตัวนี้เพื่อจะเข้าสู่องค์ความรู้ด้านสมุนไพรนะคะแล้วก็อยากปกป้องทุกท่านไปด้วยกันร่วมกับวัดคีรีวงศ์นะคะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะเพื่อจะเผยแพร่และสนับสนุนเรื่องสมุนไพรไทยให้ก้าวไกลนะคะแล้วก็ปกป้องทุกคนได้ทำนวัตกรรมอาหารเป็นยากันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมอปอคิดว่าสิ่งดีๆที่แชร์ไว้ ถ้าทุกคนคิดว่าชอบนะคะกดไลค์ให้หน่อยนะคะถ้าคิดว่าใช่ก็แชร์เป็นสะพานบุญส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้คนอื่นๆได้รับรู้ร่วมกันวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยถ้าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็จากการศึกษาค้นคว้าก็นำมาทำสไลด์เพื่อจะสอนแล้วก็แนะนำและก็อ้างอิงนะคะให้ทุกท่านได้เข้าใจในหลักการร่วมกันนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ